มาแล้ว2ตัว ได้เสื้อมาแล้ว2ตัวตัว180ที่ชั้น2ตรงข้ามกับ Coffee Ball เป็นเสื้อผ้าแนว color มากแบบ ผู้ดีหน่อยเงี้ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมไอ้เสื้อผ้าร้านนี้มันถึงยังขายได้อยู่ทุกวันนี้นะ มันขายราคาไม่แพงนะ แบบ ดูดีมีระดับแต่ราคาแบบ ประชาชนเอื้อมถึงอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม มีคนเมื่อกี้มีคนพูดมาให้ฟังนั่งเฉยๆก็บอก คนไหนที่เขานิสัยดีอ่ะ ถ้าทิปทำร้านเนี่ยทิปให้ของเขาไปเลยมันคือการเหมือนกับว่า โปรโมทอ่ะคนที่เขานิสัยดีแบบเนี้ยนิสัยแบบทำมาหากินรู้จักสุจริตชอบแบบเนี้ย ประมาณว่าเขาขยันขันแข็งอ่ะเขาจะโปรโมทร้านให้คุณได้ดีที่สุด ใช่ถ้าเขายังใช้เงินไม่เป็นเขาจะไม่ชอบร้านคุณเลย ก็ต้องรอให้เขาแต่งตัวจนเขาโดนแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ต้องให้เขาแต่งตัวไปก่อนอ่ะจนกว่าแบบ จน ก็แล้วแต่อ่ะ ต้องให้เขารู้ถึงชีวิตก่อนอ่ะ ทำงานเงินเดือนไม่กี่หมื่นแต่จะใช้ของแบรนด์เนมทีนี้ฉันพูดแบบเนี้ยน่าเกลียดป่ะ เอาเป็นว่าฐานะที่ว่า ไหนๆก็ให้พูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะ คนที่เขาพกกระเป๋าหลุยแบบแบรนด์แพงๆอ่ะคือเขามีเงินมากแล้วไง ใช่ถ้าเราใช้แบบนั้นอ่ะ เอาอย่างนี้ไหมถ้าเราเป็นพนักงานธรรมดาเงินเดือนแบบเราอ่ะ ถ้าเธอมีเงินเดือนแบบเราเธอใช้กระเป๋าของพรีเมียมไปก่อนดีกว่าไหม แบบมันทุกอย่างอ่ะในตัวมันคือการฝึกไงฝึกเช่นฝึกให้เราใช้เงินประหยัดฝึกให้กินแพงฝึกให้กินเวอร์หน่อยอะไรเงี้ยฝึกให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยฝึก เนี่ยคือฝึกลูกไปแบบนั้นอ่ะเข้าใจปะมันก็จะเปลือง <laughs> มันก็จะเปลืองของมันอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าฝึกมาแล้ว ใช่ปะ มันคือการฝึกฝนนะไม่ได้แบบว่า ปล่อยเลเคขานะ ก็แล้วแต่เราเบื่อชีวิตเราอยู่ช่วงไหน ซื้อเสื้อมา2ตัวแขนยาวสวยมากแบบทำให้กูอยากเหมาทั้งล็อต <laughs> โอ้กูจน แบบเนี่ยหาแบบนี้ไม่มีใช่ปะไม่มีแบบนี้ไม่เป็นไรไม่มีแบบนี้ไม่เป็นไรแต่เสื้อแขนยาวมีจ้าสีขาวอก50ยืดได้ถึง54ตัว180ก็แต่งได้สีขาวทั่วไปมีแบบอก50นะเสื้อแขนสั้นลูกไม้ ตัว100 กว่าบาท ชั้น2นะ ใครไปกับเราบ้าง <laughs> เราไปมาแล้วซื้อมา2ตัวแต่กางเกงอะดิกางเกงไม่มีนะฝากเอามาลงด้วยกางเกงเหมือนฉันใส่อะกางเกงแบบเนี้ยแบบ ผ้าแบบ มันลำบากตรงนี้ ผ้าแบบเนี้ย ผ้าแบบนี้ผ้าแบบเนี้ย ผ้าแบบนี้เข้าใจปะ ผ้าแบบนี้มันยืดได้เยอะไง เนี่ย heavyweight เป็น <laughs> heavyweight ไหมฉันอะ แบบฉันนี่เรียก heavyweight ไหม ตัวใหญ่มากแต่มีเลกกิ้ง free size ของคนที่ อวบอวบร้านเนี้ยเหมาะมากสีแบบแกเห็นที่คัตโตเล่น MV ไหม MV ไปอยู่ที่ไหนมา ก็เสื้อผ้าแนวๆนั้นอะเยอะมาก ฝั่งของแบบ สองฝั่งมีผู้หญิงผู้ชาย <laughs> ก็ดีนะฉันถ้าเทียบกับอีกร้านหนึ่งถามว่าอยากมา แบบ วุฒิภาวะยังไม่ถึงยังไม่ต้องใส่